สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ 12 ราศีนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 หรือ 2025 นะคะ อย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเป็น general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ขอให้ท่านดูตรงนี้เป็นแนวทาง เป็น guideline เป็นกำลังใจแต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดี อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสติกันนะ ขอแจ้งก่อนอื่นเลยนะคะ เนื่องจาก ตอนนี้นะคะกิ่งฟ้าณคลิปวันที่กิ่งฟ้าอัดอะค่ะ มันเป็นการอัดล่วงหน้าอยู่แล้วเนาะ ในวันที่กิ่งฟ้าได้มีการไปแจ้งความนะคะดำเนินคดีนะคะ สำหรับเขาเรียกว่าเว็บไซต์นะคะที่แอบอ้างชื่อของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะเป็นชื่อช่องเลยกิ่งฟ้า 2465 ไปในเว็บของการพนันต่างๆนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นนะคะ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกิ่งฟ้าได้มีไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลักฐานลงเอาไว้ใน Community YouTube หรือเรียกว่า Timeline ของ YouTube แล้วก็ใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน Instagram ส่วนตัวของกิ่งฟ้า กิ่งฟ้าระบุเอาไว้ชัดเจนนะคะถ้าคนที่ติดตามอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ จะทราบว่ากิ่งฟ้าไม่ได้มาด้านนี้แน่นอน1,000,000%เอาหัวเป็นประกันเลยนะคะ ฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหวยพนันโดยเฉพาะนะคะ กิ่งฟ้าไม่สนับสนุนและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ฉะนั้นขอให้แฟนช่องของกิ่งฟ้านะคะ ที่มีสติทุกท่านเนี่ยดูและใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบนะคะ เพราะว่าทั้งพนันทั้งมิจฉาชีพเนี่ยมันมารอบทิศเลยนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าแจ้งทุกท่านเป็นประจำว่าสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะคะ ฉะนั้นแจ้งเอาไว้ตรงจุดนี้นะคะว่าให้ทุกท่านระวังกันด้วย เพราะว่ามันเอาชื่อของกิ่งฟ้าไปทำลงเว็บไซต์การพนันเลยนะคะ อ่ะโอเค ถัดไปสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มในการทำนายดวง ถ้าต้องการปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ด้านฟันเฟืองด้านขวาบนนะคะ เรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับได้ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้น แต่อยากให้เร็วขึ้นหรือช้าลงสามารถปรับได้เลยนะคะ ตรงปุ่มด้านขวาบนเนาะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 หรือ 2025 นะคะ ก็ตามธรรมเนียมของอาจารย์กิ่งฟ้า คุณจะได้รับฟังเพลง Happy Birthday จากกิ่งฟ้าอย่างน้อย ไม่ใช่อย่างน้อยสิ ปีละครั้งนั่นแหละนะคะเพราะวนมาบรรจบนะคะที่ราศีสิงห์เดือนสิงหาคม ไม่ว่าคุณจะเกิดในเดือนนี้ หรือว่าคุณดูตามราศีหรือลัคนาก็ตามนะคะ ก็ถือว่ารับเพลง Happy Birthday และคำอวยพรนี้ไปนะคะ เริ่มเลยนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ ก็ขอให้คุณมีแต่ความสุขมีความเจริญนะคะทำอะไรก็ขอให้ ทำในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็เจอในสิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้คุณร่ำรวยเงินทองและก็สติปัญญานะคะ ถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณ มีแต่คนรักคนเมตตาเอ็นดูไม่ว่าไปไหนมาไหนนะคะ รวมถึงขอให้คุณมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงและเข้มแข็งนะคะ รวมถึงถ้าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาใดๆนะคะ ก็ขอให้มลายสิ้นไปหรือมีทางแก้ไขในเร็ววันนะคะ แต่ถ้าดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นทวีคูณขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะ เราอวยพรจบกันเรียบร้อย ตอนนี้เรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ราศีสิงห์ค่ะทำนายจากไพ่พิฆเนศและก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ ดูเป็นแนวทางพอนะคะทุกท่าน Clear your energy. Splendid. Four of Wands. Page of Pentacles. Nine of Cups. Three of Pentacles. The Fool. Seven of Cups. The Hermit. Knight of Cups. Queen of Pentacles. Three of Swords. Eight of Swords and the last one ไปสุดท้ายนะคะ The Chariot ราศีสิงห์โดยภาพรวมสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นอันดับแรกคือ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณต้องบุกต้องลุย หรือว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่เราอาจจะต้องปาดเหงื่อในการจัดการ แต่กิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องปกตินะ คนเราบางทีกว่าจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยมันอาจจะต้องลงแรง อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง เจอประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านหลาย ๆ อย่างมาก่อนนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ทำงานเยอะทำงานหนัก หรือบางคนอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย หรือบางคนอาจจะเรียนค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ แต่โดยภาพรวมคือบุกลุยแล้วก็สำเร็จนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณจะสามารถเคลียร์อะไรที่มันเป็น ปัญหาได้ สมมติบางคนเผชิญหน้ากับปัญหา หรือเผชิญหน้ากับอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะคลี่คลายนะคะ หรือว่าหลุดพ้นนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ รวมถึงช่วงนี้คุณจะมีการวางแผนการจัดการทุกๆอย่างได้ดีกว่าเดิมนะคะ การจัดการการวางแผนของคุณมันนำพาไปสู่ความมั่นคง หรืออาจจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น อาจจะเพิ่มช่องทางในการทำเงิน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา หรือช่วงนี้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ หรือการจินตนาการของคุณค่อนข้างดีนะคะ ไอเดียค่อนข้างพุ่งกระฉูดดีนะ รวมถึงบางท่านอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจต้องเลือกนะคะ รวมถึงในเรื่องของคำพูดคำเจรจานะคะ ค่อนข้างดีมากค่ะ ช่วงนี้อาจจะแปลว่าพูดแล้วได้เงินได้ทองหรือสื่อสารอะไรก็มักที่จะมีคนให้เกียรติหรือเชื่อฟังเรานะคะ แล้วช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ อาจจะมีคนมาสนใจให้ความสนใจกับเรา หรือว่ารู้สึกดีกับเราก็เป็นได้ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าช่วงนี้ผลงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นทำให้คนชื่นชม ชื่นชอบในศักยภาพและความสามารถของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่มันอาจจะมีการจบลงจากอะไรบางอย่าง หรือมันอาจจะมีเรื่องที่เราอาจจะต้องจัดการในเรื่องวุ่นวายนะคะ อยู่บ้างในเดือนนี้ แต่กิ่งฟ้ามองว่าทุกคนเจอได้หมด ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวกิ่งฟ้าก็เจอได้นะคะฉะนั้นการเผชิญหน้ากับ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าเป็นสิ่งดีไม่ดีกิ่งฟ้าล้วนมองเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราเองจะทำให้เราเติบโต หรือว่ามีภูมิคุ้มกันมากยิ่งขึ้นในด้านต่างๆนะคะ เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Ace of Swords Four of Wands The Death Seven of Wands The Tower อ๋อ มันจะเป็นเรื่องการงานเนี่ยแหละที่มันอาจจะแปลว่าต้องจัดการ Four of Cups นะคะ Seven of Swords มันมีเรื่องที่เราต้องพลิกแพลงสถานการณ์เยอะในเรื่องการทำงานนะคะ หรือว่าต้องติดต่อประสานงานกับคนเยอะ ฉะนั้นเรามาระวังในเรื่องของการขัดแย้งนะคะ ในเรื่องความคิดนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้ามองในแง่มุมที่ดีบางคนอาจจะบอกว่ามีการประชุมเยอะ หรือว่าอาจจะต้องพบปะผู้คนเยอะ แล้วก็พอมาเจอกันมนุษย์อะค่ะคนนะคะ มันมีความหลากหลาย มีความเยอะสิ่งในแตกต่างกัน หรือมีความคิดเห็นที่อาจจะแตกต่างกัน ซึ่งมันเหมือนอาจจะต้องมาประชุมมาพูดคุยกันมาจัดการร่วมกัน มันอาจจะมีบ้างที่มันอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่า เราไม่ได้มาด้านนี้อะไรเงี้ยหรือรู้สึกแบบขัดแย้งหรือโต้แย้ง ตัวเราไปขัดแย้งหรือโต้แย้งกับเขา หรืออาจจะเป็นคนอื่นมาโต้แย้งหรือขัดแย้งกับเรานะคะ ซึ่งถามว่ามันจะเป็นยังไง คือมันต้องผ่านไปให้ได้อยู่แล้วนะคะแต่ช่วงนี้บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายในเรื่องสถานที่ทำงานตำแหน่ง หรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ต้องจัดการงานเยอะสิ่งเหมือนกันนะคะหรือว่าต้องดูแลหลากหลายด้านหลากหลายฝ่ายมากๆ multitasking สุดๆนะคะ คือทำเยอะสิ่งนะคะแล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือช่วงนี้บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อ อาจจะแบบรู้สึก burn out หรือรู้สึกว่าฉันต้องหาอะไรใหม่ๆทำและ หรือว่าอยากคิดที่จะเปลี่ยนงานก็คือสามารถทำได้แต่อย่าลืมนะคะ
ว่าที่ใหม่ต้องรับเราก่อนเราถึงออกจากที่เก่าแต่ถ้าในกรณีเราบอกว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ช่วงนี้อาจจะแปลว่าต้องรับคนใหม่ๆเข้ามาหรือว่าอาจจะต้องบริหารจัดการงานทุกอย่างด้วยตัวของตัวเราเองเยอะเป็นพิเศษนะคะแต่ถามว่าประสบความสำเร็จในไพ่ขึ้นดีนะมันแปลว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จหรือดีขึ้นในภายภาคหน้าอันใกล้นี้นะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าเชื่อว่าความสามารถของคุณนะคุณเก่งอยู่แล้วแหละแต่มันอาจจะคนเรามันเจอกันได้คุณอย่าคิดว่าอุ๊ยดวงมันขึ้นแบบนี้มันน่ากลัวจังเลยทุกคนเจอได้หมดค่ะทุกคนจริงๆนะคะแต่ถ้าใครทำงานที่อาจจะต้องเดินทางอยู่แล้วหรือเกี่ยวกับเรื่องบริษัทข้ามชาติหรือเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นช่วงนี้ดวงจะขึ้นหรือว่าใครที่ทำงานพวกงานอีเวนต์หรือต้องเจอพบปะผู้คนเยอะๆนะคะหรือใช้การเจรจาเยอะๆหรือเป็นอาชีพที่อาจจะมีของมีคมอย่างเช่นเป็นช่างซ่อม หรือว่าเป็นเชฟหรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลหรืออื่นๆนะคะที่อาจจะต้องบุกต้องลุยนะคะหรือว่าอาจจะต้องซ่อมแซมต้องจัดการต้องบริหารอะไรต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะแต่มันอาจจะต้องค่อยๆวางแผนทีละ step นะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนในการด่วนตัดสินใจฉะนั้นใจร่มๆใจเย็นๆนะคะในด้านต่างๆคือให้ไตร่ตรองหรือคิดดีๆด้วยสติและปัญญาของตัวเรานะคะแต่ถามว่าผ่านพ้นได้ไหมไม่ต้องกลัวนะคะแต่ไพ่เขาจะเตือนในเรื่องอารมณ์ว่าช่วงนี้บางคนบอกของขึ้นมันแปลว่าอะไรอาจจะแปลว่าอารมณ์ร้อนได้ง่ายหรือว่าบางทีบางครั้งความคิดเห็นมันไม่ลงรอยกันจริงๆนะคะแต่สุดท้ายไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะลงตัวไพ่ขึ้นว่าการช่วยเหลือการอุปถัมภ์หรือว่ามีคนเข้าใจในตัวเรานะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คนเมตตาเราดีมากๆเป็นพิเศษถ้าอีกมุมนึงอันนี้มันอาจจะฟังดูเหมือนนอกเรื่องแต่ไม่นอกเรื่องนะคะ ถ้าสมมติคุณอยากให้ทุกอย่างในวันนั้นนั้นดีอะค่ะคือการแต่งตัวการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกหรือกิ่งฟ้าจะเรียกเสมออันนี้เป็นคำพูดติดปากของกิ่งฟ้าเลยนะคะว่าเป็นฮวงจุ้ยเดินได้คือตัวคุณต้องทำให้ตัวเองสะอาดสะอ้าน ดูเป็นระเบียบมีกลิ่นกายที่หอมนะคะสระผมให้ได้ทุกวันนะคะนี่กิ่งฟ้าพูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ คืออย่างถ้าฮวงจุ้ยในห้องเรามันคือต้องทำให้ดูสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ยวางของเป็นระเบียบหาง่ายเนาะถึงแม้บางคนอาจจะของเยอะแต่ฮวงจุ้ยในตัวเราคือแต่งตัวให้เหมาะสมให้ถูกกาลเทศะถึงแม้บางคนบอกว่าจะทำงานอยู่บ้านก็ตามแต่อาจจะต้องแบบอาบน้ำสระผมแต่งตัวให้ดูดีเหมือนเป็นหนึ่งว่าวันนั้นเราทำงานจริงๆแต่ถ้าบางคนทำงานนอกบ้านอยู่แล้วต้องทำตัวเองให้แบบดูสะอาดสะอ้านดูดีแต่งตัวให้เหมาะสมทำตัวให้เนียบที่สุดกิ่งฟ้าเชื่อวันนั้นจะเป็นวันที่ดีของคุณนะคะประมาณนั้นนะไพ่เขาบอกประมาณนั้นกิ่งฟ้าเลยต้องพูดขึ้นมานะคะแต่มันอาจจะมีบางจุดบางอย่างที่เรารู้สึกอาจจะอึดอัดใจหรือว่าอาจจะต้องแก้ไขอยู่บ้างแต่ไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเห็นไหมกิ่งฟ้าถึงบอกว่าดีกว่าเดิมทุกอย่างมันอาจจะแบบว่าเปรียบเปรยว่าต้องมารุมมาตุ้มก่อน ต้องให้เราเจอประสบการณ์ก่อนนะสุดท้ายก็คือจบลงดีขึ้นนะคะด้วยความสามารถของเราแหละหรืออาจจะมีคนช่วยเหลืออีกทางหนึ่งก็เป็นได้นะคะสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษานะคะถ้าใครคิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าเรียนไกลบ้านหรือเรียนในประเทศไทยก็ตามนะคะช่วงนี้คือโอเคนะคะหรือใครคิดอาจจะเปลี่ยนซิ่วย้ายคณะก็เป็นสิทธิ์ของเราในกรณีบางคนบอกว่าที่ผ่านมาสอบไม่ผ่านเลยต้องทำยังไงดีคือไพ่มันขึ้นว่าต้องลองซ้ำๆถึงจะได้นะคะ
หรืออาจจะแปลว่าถ้าอันนี้มันไม่เหมาะสมกับเรา หรือมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราจริงๆ อีกที่หนึ่งเราอาจจะติดก็ได้นะคะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าเนี่ยไพ่ขึ้นว่าผู้หญิงกำลังถือหนังสือเลยโดยตรง The High Priestess ขึ้นมา ส่วนมากเราแปลว่าต้องอ่านหนังสือเยอะต้องทบทวนอีกรอบนึง หรืออาจจะเรียนเสริมเรียนเพิ่ม ในกรณีบางคนบอกว่าสอบไม่ได้สอบไม่ผ่านหรือว่ายังทำไม่ได้ อาจจะต้องขอคำปรึกษาจากคนที่เป็นผู้หญิง หรือครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงเขาจะช่วยเหลือเราได้ดีนะคะ แต่สุดท้ายแล้วถามว่าผ่านไหมเดี๋ยวมันจะดีขึ้น มันมีโอกาสผ่านแต่อาจจะต้องลองซ้ำหลาย ๆ รอบ หรืออาจจะแปลว่าต้องอ่านหนักกว่าคนอื่นเขานิดหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณมาก ๆ เลยนะคะ สำหรับ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ The Magician Eight of Cups The Hangman King of Wands Queen of Wands The Star ใช้เงินเก่งนะคะ แต่ถามว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆ มันก็มีมาเรื่อยๆแหละ แต่คุณเองอะค่ะบางทีจะหมดไปกับของหรูหรา หรือหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผม หรืออาจจะหมดไปกับการเข้าสังคม หรือหมดไปกับสิ่งที่เขาเรียกว่ากิเลสของแต่ละคนกิเลสไม่เหมือนกันบางคนกิเลสคือของกินกิ่งฟ้าเป็นต้น <laughs> หรือกิเลสบางคนก็คือแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมทำให้แบบเราดูดีเข้าสังคม ซึ่งกิ่งฟ้ามองว่ามันไม่ผิดนะ ถ้าเราแบบเราทำอาชีพที่แบบต้องใช้รูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ถามว่าเงินของคุณมันก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแหละ แต่ต้องพูดตรงๆนะคะ จากใจเลยว่าช่วงนี้บางคนนะต้องระวังเรื่องการเอาเงินเก่าออกมาใช้ คือถ้าสมมติคุณจะใช้เงินเก่าไปกับสิ่งที่จำเป็นอ่ะโอเค แต่ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นแล้วเรารู้สึกว่าใช้เงินเกินตัว ต้องยั้งตัวเองให้เป็น มีสติในการใช้ตังค์ให้เป็นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะใช้เงินดั่งสายน้ำไหล ถามว่ามีเข้ามา มันก็มีมาเรื่อยๆแหละจากการลงมือทำของเราแต่ใช้เงินเก่งเป็นพิเศษเท่านั้นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือคิดก่อนที่จะใช้ วางแผนก่อนที่จะใช้ จำเป็นหรือไม่จำเป็นคิดให้มันดีนะคะแต่อีกมุมนึงถามว่าการเงินของเรามั่นคงไหมกิ่งฟ้ามองว่าแต่ละอาชีพก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะทำอาชีพที่อาจจะได้เงินที่แบบค่อนข้างสูงนิดนึงอะไรเงี้ย มันอาจจะมีแบบ demanding ค่อนข้างสูง คือเราเองแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่มากกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย แต่บางคนบอกว่าหาน้อยก็อาจจะใช้น้อยอะไรเงี้ย แต่กิ่งฟ้ามองว่ามันไม่เกี่ยวหรอก มันเกี่ยวกับตัวเราเองว่าเราอยากได้อยากมีมากน้อยแค่ไหนมากกว่านะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าระวังเรื่องความโลภนะคะ จะเข้ามาครอบงำเขาเตือนเรื่องนี้นิดหนึ่งนะ ฉะนั้นอะไรที่มันแบบว่าเป็นลงทุนเพื่อแบบเป็นลงทุนที่มันเสี่ยงมากๆ หรือเรากำลังรู้สึกว่าเราอาจจะใช้เงินเกินตัวจริงๆ ระวังเอาไว้ให้ดีนะคะแต่ถ้าเราหาเก่งนะคะกิ่งฟ้ามองว่าไม่เป็นไร ถ้าเราหาเงินเก่ง เราคิดว่าเราปั๊มเงินได้เก่งมากอ่ะไม่ว่ากันเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่กิ่งฟ้าแค่เป็นห่วงกิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ แต่บางท่านอาจจะมีโอกาสได้เงินมาจากคำว่ามรดก หรือว่า สืบทอดหรือว่าอาจจะแปลว่าเป็นเงินที่เราจำเป็นต้องได้มาค่ะ โดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าจะเอาเงินไปลงทุนกับพวกประกันสุขภาพ หรือว่าประกันหรือว่าเป็นการฝากเข้าธนาคารแบบฝากหลายๆปีอะไรเงี้ยแล้วแบบ ยังถอนไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะดีนะเหมือนเอาไปลงทุนอะไรพวกนี้ที่มันเป็นแบบไม่ใช่ความเสี่ยงอะค่ะถึงจะดีนะสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทนะคะมีโอกาสจะเจอรักต่างวัยนะคะเจอจากการทำงานหรืออาจจะมี connection ทำให้เราเจอคนนี้ก็เป็นได้คือจะบอกว่าสำหรับคนโสดสนิทเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษในเดือนสิงหาคมอาจจะมีคนรู้สึกดีกับเราอยากเข้ามาหาเราหรือว่าชอบเราเพราะความสามารถหรือชอบเพราะ character ก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะเห็นเราเป็นประจำทำให้เราเขารู้สึกว่าผูกพันกับเราพลังงานน่ะมันขึ้นเป็นลักษณะต้องเจอตัวเป็นๆนะถ้าเจอผ่านสื่อออนไลน์พลังงานจะไม่ได้ขึ้นแบบนั้นขึ้นมานะมันจะเจอเหมือนแบบตัวเป็นๆได้เหมือนเป็นหนึ่งว่าแบบได้เห็น ได้แบบได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นไปได้อยู่นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าอาจจะมีคนเข้ามาค่อนข้างสูงมากเลยนะคะสำหรับคนโสดสนิทที่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ยังคงขึ้นว่าเป็นการรอคอยยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควรแต่ถ้าในกรณีบางคนคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วต่างคนต่างไม่ได้หายจากกันแล้วก็เริ่มที่จะรู้สึกดีต่อกันมากๆจนกระทั่งมีการคุยตกลงกันในเคสนี้ที่คุยกันมาระยะเวลาหนึ่งกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์สูงมากๆถึงขั้นได้เป็นแฟนแต่ถ้าเพิ่งเริ่มพูดคุยกันเพิ่งเริ่มแบบคุยกันไม่กี่วันนะคะหรือว่าแบบแป๊บๆเองอะไรอย่างเงี้ยกิ่งฟ้ามองว่าต้องคุยต่อเนื่องไปก่อนเรื่อยๆนะคะเพราะไพ่ยังขึ้นการแบบการดูใจหรือว่าบางคนอาจจะยังลึกๆยังห่วงความโสดอยู่ไม่ตัวเราหรือตัวเขานะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่เราเองอาจจะต้อง ปรับตัวเข้าหากันอยู่บ้างนะคะอาจจะมีเรื่องจุกจิกที่ต้องทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรืออาจจะมีความระแวงก็ได้คือต้องบอกแบบนี้นะว่า ถ้าคำว่าระแวงเนี่ยมันอาจจะเป็นนิสัยส่วนบุคคลที่แบบบางคนขี้หึงขี้หวงแต่บางคนอาจจะบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์ที่มันทำให้เราฝังใจแล้วก็เลยกลัวอะไรขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างค่ะเราเองจะต้องพูดคุยกับคู่ของเราให้เข้าใจกันไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหากันได้เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าระวังเรื่องความจุกจิกถ้ามันจุกจิกมากทะเลาะกันมากบ่อยๆมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งแบบมันยิ่งลดน้อยลงอ่ะมันเหมือนรักกันน้อยลงได้ฉะนั้นต้องระวังแต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณคุยกันแล้วเข้าใจแบบฉบับผู้ใหญ่จริงๆอะค่ะหรือว่ามีความแบบเหมือนเขาเรียกว่าช่วยเหลือคำว่าช่วยเหลือไม่ได้หมายถึงต้องเป็นเงินเป็นทองแต่เป็นคำว่ารับฟังซึ่งกันและกันกิ่งฟ้ามองว่าคบกันไปต่อได้เรื่อยๆแน่นอนนะคะแต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้ไปโฟกัสที่บุตรที่ลูกก็ได้ถึงแม้บางคนอาจจะบอกว่าเป็นแฟนกันไม่ได้แต่งงานแต่บางคนก็มีบุตรมีลูกแล้วเนาะแต่บางคนอาจจะ plan ที่อยากจะมีบุตรมีลูกก็เป็นได้เหมือนกันนะคะเพราะไพ่มันขึ้นเหมือนเด็กอะค่ะขึ้นมาสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงคนที่แต่งงานแล้วนะคะไพ่เขาบอกว่ามันก็ไปต่อได้เรื่อยๆแหละแต่ไพ่อะมันจะขึ้นว่าช่วงนี้บางทีบางครั้งอะค่ะระวังเรื่องคำพูดอะค่ะมันจะเหมือนดาบแหลมคมคอยทิ่มแทงกันไม่ตัวเราหรือตัวเขาอะค่ะที่มันอาจจะแปลว่าพูดแล้วแบบบางทีพูดแล้วไม่คิดอะค่ะฉะนั้นให้คิดก่อนพูดนิดนึงจะได้ไม่เกิดปัญหาไม่เลิกกันหรอกค่ะยังไปกันต่อได้เรื่อยๆด้วยซ้ำไปแต่แค่ว่า คำพูดเนี่ยบางทีช่วงเดือนนี้มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาความแบบไม่สบายใจต่อกันนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะระวังเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องพวกหัวใจหรือว่าการเหนื่อยหอบอะไรเงี้ยต่างๆหรือว่าระวังเรื่องระบบสายตานะคะค่าสายตาเปลี่ยนปวดหัวปวดศีรษะ ลำคอหรือว่าเป็นพวกกล่องเสียงหรือว่าไข้หวัดลงคอก็ได้นะคะที่ต้องระวังนะคะให้มากเลยนะ ไปไหนมาไหนก็เขาเรียกว่าอยู่บนความไม่ประมาทด้วยก็ดีนะเพราะไพ่มันขึ้นอุบัติเหตุเล็กๆถ้ามองแบบเล็กๆน้อยๆอาจจะแบบถ้ามองในแง่ดีอาจจะแค่สะดุดหกล้มแต่บางทีการสะดุดหกล้มมันก็นำพาไปแบบบางทีหัวฟาดพื้นอันตรายได้ฉะนั้นอยู่บนความไม่ประมาทคือมีสติอย่าซุ่มซ่ามมากจนเกินไปนะคะอันนี้กิ่งฟ้าเหมือนเตือนตัวเองด้วยเพราะกิ่งฟ้าเป็นคนซุ่มซ่ามมากถ้าคนรู้จักกิ่งฟ้าจริงๆนะคะฉะนั้นระวังนิดนึงด้วยละกันสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าทำบุญกับคนที่เขาเลี้ยงดูเรามาหรือคนที่มีพระคุณอย่างเช่นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ก็ได้ใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากิ่งฟ้าถือว่าเป็นพระในบ้านแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวนะคะไม่ใช่ว่าทำแล้วแบบดูแลจนกระทั่งเราเดือดร้อนทุกอย่างต้องอยู่บนความเหมาะสมกิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกว่าเราต้องทำกับคนที่ดีกับเราก่อนถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยแล้วแต่เราแต่กิ่งฟ้าแค่จะเปิดเพิ่มให้เฉยๆว่าเดือนนี้คุณทำบุญทำกับอะไรดีนะคะ ในพลังงานจริงๆไพ่อ่ะโอ้บอกว่าทำได้หลากหลายอย่างเลยนะเนี่ยเหมือนไม่จำกัดเลยทำได้หมดเลยแต่ถ้าจะทำอ่ะกิ่งฟ้าก็อาจจะแนะนำว่าบริจาคเลือดถ้าบางคนบริจาคเลือดไม่ได้ก็อาจจะทำบุญที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าเป็นผู้ป่วยยากไร้ต่างๆก็ได้นะคะหรือทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างห้องน้ำสร้างสาธารณประโยชน์อิฐหินปูนทรายต่างๆก็จะยิ่งดีทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำลงดินด้วยการสวดมนต์กิ่งฟ้าจะแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบต่อวันได้นะคะแล้วก็นั่งสมาธิวันละ 4-6 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ใครทำคนนั้นก็ได้กิ่งฟ้าขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านที่กระทำความดีหรือทำบุญในด้านต่างๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ